บทเรียนออนไลน์ วิชา สหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า สาระหน้าที่พลเมืองวัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตในสังคม เรื่อง สิทธิเด็กและการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กในสังคมไทย โดยคุณครูวรปัตร อินทสุข โรงเรียนบ้านท่าอาจ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด มาตรฐาน ส สองจุดหนึ่ง เข้าใจและปฏิบัติตนตามหน้าที่ของการเป็นพลเมืองดี มีค่านิยมที่ดีงาม และธำรงรักษาประเพณีและวัฒนธรรมไทย ดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมไทยและสังคมโลกอย่างสันติสุข ตัวชี้วัด ส สองจุดหนึ่ง ป ห้าทับสอง เสนอวิธีปกป้องคุ้มครองตนเองหรือผู้อื่นจากการละเมิดสิทธิเด็ก สาระสำคัญของเรื่องนี้คือ สิทธิเด็กเป็นสิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของเด็กที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย ซึ่งบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ เพื่อเป็นการคุ้มครองป้องกันและส่งเสริมสิทธิเด็ก ก่อนอื่นครูจะให้นักเรียนดูคลิปเรื่องสิทธิพื้นฐานเด็ก ขอเชิญรับชมและรับฟังเลยครับ
เด็กคือบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เป็นผู้ที่ต้องได้รับการคุ้มครองสิทธิด้านต่างๆ ภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก ซึ่งประเทศไทยลงนามภาคยานุวัตรรับรองเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นั่นหมายความว่ารัฐบาลมีพันธะผูกพันที่จะดำเนินการให้เด็กๆทุกคนในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ให้ได้รับสิทธิเท่าเทียมกันตามอนุสัญญา สิทธิเด็กที่ผู้ใหญ่ต้องรู้ อนุสัญญาทั้งหมด ห้าสิบสี่ ข้อ จะประกอบไปด้วยสาระสำคัญเรื่องสิทธิของเด็ก สี่ ด้าน ได้แก่ สิทธิที่จะมีชีวิตรอด สิทธิในการพัฒนา สิทธิที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครอง และสิทธิในการมีส่วนร่วม และตั้งอยู่บนหลักการไม่เลือกปฏิบัติ และถือประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นที่ตั้ง สิทธิขั้นพื้นฐานของเด็ก สี่ ประการ หนึ่ง สิทธิที่จะมีชีวิตรอด ได้รับการดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐาน มีสันติภาพและความปลอดภัย เริ่มตั้งแต่เมื่อแรกเกิด เด็กๆมีสิทธิที่จะมีชีวิตรอด ได้รับการจดทะเบียนเกิด มีสิทธิที่จะมีชื่อ ได้สัญชาติ และได้รับการเลี้ยงดูจากบิดามารดาของตน ไม่ถูกแยกจากครอบครัว รวมทั้งได้รับการปกป้องคุ้มครองอย่างเหมาะสม โดยรัฐมีหน้าที่ประกันสิทธิเหล่านี้ และจัดหาบริการพื้นฐานต่างๆ เพื่อให้เด็กๆ ได้มีชีวิตรอด และเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นการสาธารณสุขที่ได้มาตรฐานในยามเจ็บป่วย ในด้านโภชนาการ ก็ต้องมีอาหารที่ดี มีประโยชน์ที่เหมาะสำหรับเด็ก มีน้ำดื่มที่สะอาด ได้อาศัยอยู่ในพื้นที่ชุมชนที่สะอาด ตลอดจนโอกาสเข้าถึงการพัฒนาต่อไปในอนาคต สอง สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา มีครอบครัวที่อบอุ่น ได้รับการศึกษาที่ดี และภาวะโภชนาการที่เหมาะสม เด็กในวันนี้คืออนาคตของชาติในวันข้างหน้า การศึกษาและพัฒนาการจึงเป็นอีกเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญ เริ่มตั้งแต่ที่เด็กๆ จะต้องได้รับบริการพัฒนาปฐมวัย และได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ได้รับข้อมูลข่าวสารจากสื่อที่หลากหลาย โดยมีพ่อแม่เป็นผู้คอยช่วยแนะนำ ขณะที่เด็กที่มีความจำเป็นพิเศษ เช่น เด็กพิการก็ต้องได้รับการดูแลให้มีชีวิตที่ปกติสุข ได้รับโอกาสพัฒนาและการศึกษาที่เหมาะสม ให้ความสามารถเติบโตพึ่งพาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ ตลอดจนมีส่วนร่วมในชุมชน สิทธิด้านการพัฒนานี้ยังหมายรวมถึงการต่อยอดไปสู่ทักษะเฉพาะต่างๆ การพัฒนาความสามารถทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ที่จะทำให้เด็กๆ ได้ก้าวไปสู่อนาคตที่สดใส และมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปในอนาคต สาม สิทธิที่จะได้รับความคุ้มครอง ให้รอดพ้นจากการทำร้าย การล่วงละเมิด การละเลย การนำไปขาย การใช้แรงงานเด็ก และการแสวงประโยชน์โดยมิชอบในรูปแบบอื่นๆ เมื่อเด็กๆได้เกิดและรอดชีวิตมาแล้ว สิ่งต่อมาที่พวกเขาควรได้รับคือ การปกป้องคุ้มครอง คือได้รับความคุ้มครองจากการใช้ความรุนแรงทั้งร่างกายและจิตใจ และยังรวมไปถึงการคุ้มครองจากการใช้แรงงานผิดกฎหมาย การทำงานอันตราย หรือขัดขวางการศึกษา ในเรื่องสารเสพติดก็เช่นกัน เด็กๆจะต้องได้รับการคุ้มครองจากสารอันตราย สารมีพิษ และสิ่งเสพติดต่างๆ อีกหนึ่งการให้ความคุ้มครองที่สำคัญยิ่ง ก็คือคุ้มครองจากการค้ามนุษย์ การขายและการลักพาเด็ก การล่วงละเมิดทางเพศ และการแสวงประโยชน์กับเด็กในทุกรูปแบบ โดยรัฐจะมีหน้าที่ต้องฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ กลับคืนสู่สังคมอย่างมีศักดิ์ศรี สี่ สิทธิในการมีส่วนร่วม ในการแสดงความคิดเห็น แสดงออก การมีผู้รับฟัง และมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในเรื่องที่มีผลกระทบกับตนเอง เด็กๆก็คือสมาชิกคนหนึ่งในสังคมที่จะมีส่วนร่วมอย่างเต็มตัว ทั้งการแสดงความคิดเห็นได้อย่างเสรี หรือเข้ามามีบทบาทในเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะกับเรื่องที่ส่งผลกระทบ หรือมีส่วนโดยตรงกับตัวเด็กและเยาวชนเอง โดยความคิดเห็นดังกล่าวของเด็กจะต้องได้รับการพิจารณาอย่างจริงจัง ตามสมควรแก่อายุและวุฒิภาวะของเด็กคนนั้น
เมื่อนักเรียนรับชมคลิปเสร็จแล้ว เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยครับ เรื่องสิทธิเด็กที่พึงจะได้รับมีดังนี้ หนึ่ง สิทธิที่จะมีชีวิต ตั้งแต่เราเริ่มปฏิสนธินะครับอยู่ในครรภ์มารดาเป็นตัวอ่อนของมนุษย์ในครรภ์มารดาโดยมารดาจะทำแท้งบุตร ไม่ได้ตามกฎหมายนอกจากบุตรในครรภ์จะเกิดความผิดปกติเท่านั้น พูดง่ายๆคือการทำแท้งผิดกฎหมาย นะครับทำให้เราต้อง เกิดมานะครับพอเราเกิดมาแล้วเราก็จะได้รับสิทธิ์ การไม่ถูกทำร้ายจนถึงแก่ชีวิตและเมื่อเจ็บป่วยเราทุกคนก็ได้รับการรักษาพยาบาล เมื่อเจ็บป่วย นะนอกจากนี้เรายังได้รับสิทธิ์การดำรงชีวิตด้านปัจจัยสี่คืออาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรคอย่างเพียงพอในชีวิตถ้าปัจจัยสี่ ไม่ ในการดำรงชีวิตไม่เพียงพอก็จะมีหน่วยงานต่างๆของรัฐเข้ามาให้การช่วยเหลือ สิทธิประการที่สอง คือสิทธิที่จะได้รับการพัฒนาหรือสิทธิเรื่องการศึกษา คือทุกคนจะต้องได้รับการจัดการศึกษาฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเช่น อาหารกลางวัน นม เสื้อผ้าหนังสืออุปกรณ์การเรียน เป็นต้นนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยนักเรียน คนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยทั้งหมดจะได้รับนะครับนอกจากนี้รัฐยังส่งเสริมให้เด็กได้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์และเด็กต้องได้รับการพัฒนาทั้งด้านร่างกายให้เจริญเติบโตเหมาะสมกับวัยและพัฒนาด้านจิตใจให้เหมาะสมนะครับ สิทธิประการที่สามก็คือสิทธิที่จะได้รับการปกป้องการใช้เด็กทำงานหรือทำสิ่งต่างๆต้องคำนึงถึงประโยชน์ของเด็ก ไม่จ้างงานเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบห้าปี ถ้าจ้างงานเด็กต่ำกว่าสิบห้าปีทำงานผิดกฎหมายนะครับนักเรียน เด็ก นะครับเด็กที่พิการจะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ตั้งแต่เกิด หรือตั้งแต่พบความพิการเมื่อเด็กกระทำผิด เด็กจะได้รับการคุ้มครองที่เป็นธรรม และ ต้องไม่ถูกลงโทษจนถึงได้รับอันตรายต่อร่างกายและชีวิต ต้องไม่ถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว ทำให้ไร้อิสรภาพนะครับ สิทธิประการที่สี่ก็คือสิทธิที่จะมีส่วนร่วมคือเด็กต้องมีสิทธิ์เข้าร่วมกับชุมชนในการรักษาสิ่งแวดล้อมเด็กมีสิทธิ์พบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน จึงมีการจัดตั้ง ให้เกิดสภาเด็กและเยาวชนระดับตำบลขึ้น และเด็กต้องมีสิทธิ์ในการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมของตัวเองอีกด้วยพอเรารู้ว่าเด็กมีสิทธิ์อะไรบ้างแล้ว ต่อไปเรามาดูแนวทางการปกป้องคุ้มครองตัวเองหรือผู้อื่นจากการละเมิดสิทธิเด็กว่ามีอะไรบ้างนะครับแนวทางแรกแนวทางที่หนึ่งเด็กต้องประพฤติตนเป็นคนดีเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์และผู้ใหญ่ นะครับต้องประพฤติตนให้อยู่ในกรอบของการเป็นคนดีในสังคมไทยไม่สร้างความเดือดร้อนแก่ตนเองและคนอื่นนะครับต่อไปแนวทางที่สองต้องไม่คบบุคคลที่ชักนำไปในทางที่เสื่อมเสื่อมเสือเสียหรือเข้าไป อยู่ในสถานที่อโคจรที่ไม่เหมาะสมเช่นบ่อนการพนันหรือแหล่งมั่วสุมต่างๆแนวทางที่สามเมื่อพบเห็นผู้อื่นหรือเราเองถูกละเมิดสิทธิ์ เราต้องรีบแจ้งให้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้อง หรือแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบเพื่อหาทางแก้ไข แนวทางที่สี่ ต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข และชักชวนกันทำแต่สิ่งที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์นะครับทั้งต่อตนเองต่อสังคมและต่อประเทศชาติอันนี้คือแนวทาง นะครับในการปกป้องคุ้มครองสิทธิของตัวเราและสิทธิเด็กครับเมื่อเรารู้แนวทางการ ป้องกันตนเองจากการละเมิดสิทธิแล้ว ต่อไปเรามาดู เรามาเรียนรู้แนวทางการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กในสังคมไทยว่ามีแนวทางอะไรนะครับอันแรกเราต้องรณรงค์เพื่อต่อต้านการละเมิดสิทธิ เด็กผ่านสื่อต่างๆ เช่น Facebook TikTok หรือ สื่อโซเชียลอื่นๆนะครับ เพื่อประชาสัมพันธ์ถึงสิทธิเด็ก ต่อไป สอง สร้างความรักความอบอุ่นในครอบครัวนะครับสร้างความสามัคคี รักซึ่งกันและกันนะครับต่อไป สาม แนะนำให้เด็กหรือเพื่อนๆรู้จักวิธีการป้องกันตัวเองจากการถูกละเมิดสิทธิ์ สี่ ผู้ปกครองต้องให้การอุปการะเลี้ยงดู ที่ดี ให้เวลาดูแลลูก ให้ความรัก และความอบอุ่นแก่บุตรหลานไม่ปล่อยให้บุตรหลาน เล่นโทรศัพท์หรือเล่นสื่อโซเชียลไม่เล่นเกมเยอะมากเกินไปนะครับ ห้า ทุกคนจะต้องดูแลช่วยเหลือ ค่อยอ่าคอยสอดส่องและให้คำปรึกษา ในทางที่ดีต่อเด็กและเพื่อนๆนะครับ ต่อไปหกรัฐต้องส่งเสริมและป้องกันการละเมิดสิทธิเด็กทุกวิถีทางทุกสื่อทุกอย่างครับการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กในสังคมไทยถ้าหน่วยงานต่างๆบุคคลทุกคนปฏิบัติต่อการปกป้องสิทธิเด็ก ผลที่เกิดขึ้นคือเด็กจะได้รับการคุ้มครองให้ปลอดภัยในการดำเนินชีวิต จะส่งผลให้ได้รับการพัฒนาประเทศ เจริญก้าวหน้ามากขึ้นเพราะเด็ก ในวันนี้คืออนาคตของชาติในวันข้างหน้านะครับแต่ถ้าไม่มีการปฏิบัติในการปกป้องคุ้มครองเด็ก ผลที่เกิดขึ้นทำให้เด็กไม่ได้รับการคุ้มครอง ไม่ได้รับการพัฒนา ถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจ เกิดความไม่ปลอดภัยในชีวิต และอาจส่งผลให้เกิดปัญหาหลายๆอย่าง ในสังคมตามมา ต่อไปครูจะให้นักเรียน วิเคราะห์ภาพเกี่ยวกับสิทธิขั้นพื้นฐานของเด็ก แล้วตอบคำถามที่ครูให้ดังต่อไปนี้ รูปที่หนึ่ง เป็นภาพที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนหนังสือนะครับคำถามก็คือหนึ่งจากภาพเป็นสิทธิเด็กในข้อใด สอง ถ้าเด็กในภาพไม่ได้รับสิทธิดังกล่าวจะเป็นอย่างไร ต่อไปรูปที่สอง เป็นภาพนักเรียนกำลังช่วยกันตกแต่งบอร์ดให้ความรู้เกี่ยวกับการละเมิดสิทธิเด็กคำถามนะครับ จากภาพเป็นสิทธิเด็กในข้อใด สอง ถ้าเด็กในภาพไม่ได้รับสิทธิดังกล่าวจะส่งผลอย่างไร รูปที่สาม เป็นรูปคุณหมอกำลังรักษาเด็กผู้หญิงที่กำลังเจ็บป่วยอยู่คำถามหนึ่งจากภาพเป็นสิทธิในข้อใด สอง ถ้าเด็กในภาพไม่ได้รับสิทธิดังกล่าวจะเป็นอย่างไร รูปที่สี่ เป็นภาพผู้ใหญ่กำลังพาเด็กเดินข้ามถนน คำถามนะครับจากภาพเป็นสิทธิของเด็กในข้อใด สอง ถ้าเด็กในภาพไม่ได้รับสิทธิดังกล่าวจะเป็นอย่างไร ให้นักเรียนลองคิดและหาคำตอบดูนะครับ ครูจะเฉลยตัวอย่างคำตอบนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างให้แก่นักเรียนครับรูปที่หนึ่ง จากภาพเป็นสิทธิ์ของเด็กในข้อที่สามคือสิทธิ์ที่จะได้รับการพัฒนาให้มีความรู้นะครับ ถ้าเด็กในภาพไม่ได้รับสิทธิ์ในการพัฒนาให้มีความรู้จะทำให้เด็กเป็นคนที่ไม่มีความรู้ ไม่ฉลาดนะครับถูกหลอกง่าย ต่อไปรูปที่สอง จากภาพนะครับข้อหนึ่งจากภาพเป็นสิทธิเด็กในข้อสี่คือสิทธิที่จะมีส่วนร่วม สอง ถ้าเด็กไม่มีสิทธิดังกล่าวนะครับ จะทำให้ไม่ได้รับการยอมรับในการแสดงความคิดเห็น และไม่มีไม่ได้รับ การมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆทำให้เด็กไม่กล้าคิดกล้าทำและกล้าแสดงออก รูปที่สาม จากภาพเป็นสิทธิ์ของเด็ก นะครับ หนึ่ง สิทธิ์ที่จะมีชีวิตให้เจริญเติบโตอย่างเหมาะสม ข้อสอง ถ้าเด็กในภาพไม่ได้รับสิทธิ์ดังกล่าว จะทำให้เกิดการเจ็บป่วย รุนแรงขึ้นจนอาจทำให้สูญเสียชีวิตได้นะครับ ต่อไปรูปที่สี่ ถ้าเด็ก ข้ามถนนด้วยตัวเอง ซึ่งเด็ก การตัดสินใจความคิดอะไร จะไม่ค่อยมีประสบการณ์นะครับ สิทธิ์ จะเสียสิทธิ์ในข้อสองก็คือสิทธิ์ที่ได้รับการปกป้องให้เกิดความปลอดภัยนะครับ สอง ถ้าเด็กในภาพไม่ได้รับสิทธิดังกล่าวจะทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยในการดำเนินชีวิต เมื่อเราเรียนรู้คลิป ขั้นต้นนะครับที่ครูได้สอนแล้ว ครูขอมอบหมายให้นักเรียนทำกิจกรรมเกี่ยวกับสิทธิเด็กและการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กในสังคมไทย ในหนังสือเรียนสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าหน้าที่หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้า และหนึ่งร้อยยี่สิบ เมื่อทำ กิจกรรมเสร็จแล้วครูขอให้นักเรียนถ่ายรูปงานที่นักเรียนทำเสร็จและส่งมาทางช่องแชทส่วนตัวครูด้วยนะครับขอให้ส่งให้ครบทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่ในบทเรียนออนไลน์ต่อไปสำหรับคลิปนี้ครูขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ